ปุงนังปุงนังสังมาสากาติปุตระระ
นี่แหละฮะหลังจากที่มีคลิปนี้เผยแพร่ออกมาพระรูปนี้ยังมีการประกาศขายเครื่องรางของขลังแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ให้ด้วยนะครับ พระที่อยู่ในภาพก็คือพระปรัชญาพรศรีเกตครับอยู่ที่สำนักสงฆ์วัดป่าสว่างสามัคคีอำเภอเหล่าเสือโก้กจังหวัดอุบลราชธานีกำลังทำพิธีร่ายคาถาลงบนแผ่นหลังของเณรรูปหนึ่ง ก่อนที่เณรจะกระโดดไปมาคล้ายๆกับองค์ลงนะฮะ ภาพที่เกิดขึ้นก็เป็นศาลาการประเรียนจากนั้นก็มีการประกาศให้เช่าพระเครื่องรางของขลังนะฮะแล้วก็ส่งไปทางไปรษณีย์มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มามากครับทำให้ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอุบลราชธานีต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปถามกับพระปรัชญาพร เจ้าตัวก็เล่าว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยเป็นคลิปเก่าครับตั้งแต่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วตอนนั้นเพิ่งกลับมาบวชเป็นเณรใหม่ยังไม่ได้บวชเป็นพระโดยคลิปเนี่ยเป็นการร่ายมนต์คาถาบาลีโดยอ้างว่าได้รับการถ่ายทอดมาจากการนั่งสมาธิก็เลยทำให้เกิดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ส่วนการทำพระเครื่องแล้วก็เครื่องรางของขลังก็ทำขึ้นมาเพื่อบูชาตั้งแต่อดีต นะฮะเป็นความเชื่อ
พระศรีสุตังชูนะพุทธังชูนะพุทธพุทธพุทธปริพุทธพุทธเจ้าเจ้า
แต่เมื่อชาวพุทธไม่สบายใจ พระปรัชญาพรก็ยินดีรับผิดชอบด้วยการสึกจากการเป็นพระ
ติทิโอ ปะปะริ เจ้า
ภายใน3 วันนี้ครับ
ปะปะริ
สำหรับประวัติของพระรูปนี้นะครับอดีตเคยบวชมาก่อนบวชเป็นเณรสมัยอยู่ที่จังหวัดสกลนครต่อมาก็สึกออกมาใช้ชีวิตปกติแล้วมีเรื่องกับพ่อเลี้ยงครับก็เลยออกจากบ้านแล้วก็ไปติดตามพระซึ่งเป็นเจ้าสำนักอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ไปทำเจดีย์ไปทำงานวัดให้กับวัดต่างๆในจังหวัดสกลนครก่อนที่พระอาจารย์เนี่ยจะกลับมาที่สำนักสงฆ์นะครับพระรูปนี้ก็เลยติดตามกลับมาที่จังหวัดอุบลราชธานีด้วย
ร่างกาย ปุงสังปุงสังมาสากาติปุต
เริ่มแรกก็มาบวชเป็นเณรก่อนที่จะบวชเป็นพระเมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาครับ
ระ